สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าโดรน DJI นะครับ Neo นะครับเป็นโดรนน้องเล็กสุดนะครับของ DJI นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบนะว่า โดรนลำเล็กๆแค่นี้จะบินได้ไกลสุดกี่เมตรนะครับ มาเราไปลองทดสอบการบินกันเลย สตาร์ทเครื่อง
Take off.
ไป
Home point updated.
ฝนก็จะตกนะครับตอนนี้ก็ 87 เมตรแล้ว แบตตอนนี้ 92% ตอนนี้180 190 เมตรแล้วนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 300 เมตรแล้วครับตอนนี้ 400 เมตรแล้วครับ สัญญาณเริ่มเป็นสีส้มนะครับ สีแดงนะครับ 800 เมตรแล้วครับ ดูกันว่าจะถึง 1 กิโลหรือเปล่า แบตเหลืออยู่ 71% นะครับ 900 เมตรแล้วครับ สัญญาณเริ่มอ่อนแล้วครับ สัญญาณขาดแล้วครับ 900 เดี๋ยว ให้ถึง 1,000 เมตรครับ ให้ถึง 1,000 เมตร
Max altitude reached.
ตอนนี้ไปได้ 1,005 เมตรแล้วครับ แบตเหลือ 60 ครับ 1,060 เมตรแล้วครับ แบต 58 แล้วครับ
Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds.
แบตเตอรี่ต่ำนะครับ
Return to home.
1,100 เมตรนะครับ ตอนนี้กำลังกลับมาครับ อันนี้เปิดโหมดกลับจุดขึ้นบินนะครับ โดรนจะบินมาที่จุดขึ้นบินโดยอัตโนมัตินะครับ ความเร็วจะเพิ่มขึ้นเป็น 21 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จาก 14 กิโลเมตรนะครับ เมื่อทำการเปิดโหมดบินกลับจุดขึ้นบินนะครับ โดรนจะทำความเร็วได้ดีกว่านะครับ แล้วก็จะมีเสียงส่งสัญญาณนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ โดรนจะกลับมาที่จุดขึ้นบินเองนะครับ แบตตอนนี้ 51 เผื่อไว้นะครับ เผื่อกลับมาไม่ถึง ดูครับ ดูครับ จะจอดอัตโนมัติได้แม่นแค่ไหนนะครับ ตอนนี้กำลัง
Landing.
landing ลงมานะครับ แบตเหลือ 29 นะครับ ลงมา
Landing.
landing ครับ ฟึบโอ้โห เนียนๆครับ เนียนๆกิ๊บๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Neo DJI นะครับ เครื่องก็อุ่นๆนะครับ ไม่ถึงร้อนนะครับ ส่วนมอเตอร์ก็ไม่ร้อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ 1,100 เมตรนะครับ กับแบตตัวนี้นะครับ ประมาณบินประมาณไม่เกิน 15 นาทีนะครับ